ภาษาจีนพื้นฐานตอนที่หนึ่งการทักทาย มาดูคำทักทายคำแรกนะครับหนีเห่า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 จะใช้กับคนแปลกหน้าหรือบุคคลที่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกคำทักทายต่อไปนะครับหนินเห่าหนินเห่าหนินเห่าใช้กับบุคคลที่มีความอาวุโสกว่าผู้พูดและเป็นทางการคำทักทายต่อไปนะครับต้าจาเห่าต้าจาเห่าต้าจาเห่าสวัสดีทุกคนคำทักทายต่อไปนะครับ เจ๋าเจ๋าเจ๋าสวัสดีตอนเช้าคำทักทายต่อไปนะครับ吃了吗吃了吗吃了吗กินข้าวหรือยังคำทักทายต่อไปนะครับ去哪儿去哪儿去哪儿ไปไหนเหรอไปไหนคำทักทายคำต่อไปนะครับเหวยเหวยเหวยไว้ใช้ในเวลาที่เรารับโทรศัพท์นะครับคำทักทายคำต่อไปนะครับ在吗在吗在吗คำนี้เราจะใช้ทักในแอปแชทต่างๆนะครับ在吗อยู่ไหมนะครับคำทักทายสุดท้ายนะครับ好久不见好久不见นานแล้วที่ไม่ได้เจอ